สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียกอีกแล้วยายทิพย์ก็ได้ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียกค่ำมาก็เฮ็ดเวียกตื่นมาก็ลงขายของ นี่ยายทิพย์สิมาแพ็คดอกไม้พี่น้อง แพ็คดอกไม้ทักทายเพื่อนๆ สำบายดีกันบ่น้อ ฝนตกบ่น้อจ้า มื้อนี้แดดแดดเด้อ สมุยแดดคัก ร้อนคัก เก็บใส่ถุงไว้ ถุงละร้อยดอก แล้วติดกับสิแพ็ค มื้อนี้สิแพ็คสีชมพู สีชมสีขาวใจชมพู สีขาวใจม่วง แพ็คสามสีมื้อนี้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ยายทิพย์ไปเด้อเพื่อนๆเลย ไม่ได้คลิปลงพี่น้องเลย หาคลิปลง ตื่นขึ้นอาบน้ำก็แล่นใช้งานเลยข้าวว่าได้กินพี่น้อง สอง สาม สิบ สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ สอง สาม สี่ สี่สิบห้า หก แปด ห้าสิบคู่พี่น้อง ห้าสิบคู่ก็ร้อยดอกเนาะ สีม่วง สีขาวใจม่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ได้ว่างกัดจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาปอกดอกไม้ใส่ถุงไว้ น้อยก็สิเฮ็ดดอกไม้ก็สิบ่มีเวลากอกอีก ดอกไม้แหน่ ตัดดอกไม้แหน่ ตัดเชือกแหน่ห้อยมาลัยแหน่เฮ็ดบอนแหน่ไปซั่นล่ะพี่น้อง อย่างละนิดละหน่อยไป ต้องแบ่งปันเวลาให้มันถูก <laughs> แต่มันสิบ่ทันขายพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกันแล้วยังเนาะเพื่อนๆได้ยังกินเที่ยงเนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด แปด สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเก้า เสร็จแล้วพี่น้องก็ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเลยจ้าสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจยายทิพย์ด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย